สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะ เราพาเพื่อนซีมาอยู่ที่ตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มาชมผ้าไหมเมืองสุรินทร์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็จะเต็มไปด้วย เสียงอึกกระทึกครึกโครมเลยนะคะ ก็เดินนะเพื่อนสี่ถ้าเจอเสียงอึกกระทึกเราก็จะเดินนะคะ เขาก็จะบรรเลงเพลงแบบนี้ทั้งวันเลยนะพี่ อันนี้คือบรรยากาศตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ผ้าไหมสวยงามหลากหลายสวยงามตามากเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาเดินชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เดินชมค่อยไปทักทายแม่ค้ากันนะคะ ช้าๆนะคะเราจะหันช้าๆนะคะเพื่อน ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็มีทุกๆวันเสาร์นะคะ ทุกวันเสาร์ หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ก็จะมีแบบ ทั้งแบบตัดเสื้อด้วยนะคะเพื่อนสีนะคะ สวยงามจริงๆนะคะดูนะคะ แม่สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะ สวยสดๆนะคะผ้าไหมนะคะ
เอามา100เอามาให้แม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอเรื่องก่อน ค่ะนี่คือบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ กับลายผ้าไหมสวยๆนะคะ ทุกร้านนะคะ ผ้ายาวนะคะเพื่อนๆ
เรียกชมเลยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะผ้าไหมลายสวยๆนะคะเพื่อนซีนะคะ นี่สวยงาม อันนี้ลายหยังคะพี่
อันนี้เขาเรียกลายกะลาสนัย
กระสไน
ร่างเหลายร่างเห
อ๋อลายร่างแหนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ FC มีหลากหลายให้เราได้เลือกเลยนะคะ นี่คือตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์วัน เสาร์นะคะที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เดี๋ยวเรามาทักแม่กันนะคะร้านนี้นะคะ แม่สวัสดีค่ะ โอ้ย แม่ล่ายังแม่น่ะ ลายมะเขือ ลายมะเขือ ลายดอกมะเขือ สวยๆนี่ล็อก029นะคะของน้องเพลิน จารัตนะคะ84หมู่20ตำบลพรหมเทพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะมีลายดอกมะเขือสวยๆนะคะเพื่อนลายโคมห้าลายผ้าโฮนะคะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ทั้งกระเป๋าแล้วก็ผ้าพันคอนะคะ นี่ก็จะเป็นผ้าสบายทับนะคะ มีเป็นลายร้อยดาวลายตะขอเจ้าสวยงามมากมายเลยนะคะ
เราผ้ายาวนะ
นะคะ ก็มีหลายร้านนะคะนี่ เราเห็นลาย <laughs> มารอบสายค่ะวันนี้ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะไม่เห็นเอาเครื่องสำอางมาวันนี้
วันนี้ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพเหรอ โอ้โหหน้าใสกันทุกคนเลย หน้าปิ๊งเลยหน้าปิ๊งเลยนะคะหน้ามาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่หน้าลอยมาก่อน
หน้าลอยมาก่อนเลย สวยจริงๆอันนี้ก็ผ้าไหม ใต้ถุนเรือนนะคะบ้านสวายนะคะหนูลายอันนั้นลายอะไรลูก ลายระยะเหรอ
ระยะกษัตริย์ค่ะ
ระยะกษัตริย์อันนี้ผ้าระยะกษัตริย์โทนสีเขียวฟ้าสวยงามมาก นะคะ ก็อันนี้สีอะไรคะ
โทนสีเคมีค่ะ
สีเคมีนะคะ
เขียวท้องผ้าสีเขียว เชิงสีฟ้า
เชิงสีฟ้าสีนี้
ระยะกษัตริย์ค่ะ2,800ค่ะ
2,800 บาทนะคะ ก็เป็นยกดอกลูกแก้วเหรอ
ยกดอก ดอกพิกุลค่ะ
ลูกดอกพิกุลนะคะเพื่อน
จ้า
ระยะกษัตริย์สวยงามจริงๆนะคะ
งาน
ไหม สวยจริงๆไหมบ้านสวายนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีแต่สีเคมีมาเหรอ
สีธรรมชาติมีสองผืนนะคะ
เดี๋ยวพี่ดูใกล้ๆก่อนระยะกษัตริย์ใกล้ๆก่อน
จ้า
เดี๋ยว นี่นะเพื่อนเราดู
ค่ะ
เผื่อ FC อยากเห็นนะคะ
จ้า
อันนี้2,800นะเพื่อน ลายระยะกษัตริย์ลายนี้กำลังฮิตมากกับ ชั้นสูงเลยนะคะ FC อันนี้เป็นลายผ้าโฮเหรอ น้ำไหลเหรอ
จ้าลายน้ำไหลจ้ะ
ลายน้ำไหลนะคะ เนี่ยถ้าสังเกตนะคะถ้าผ้าบ้านสวายนะคะเพื่อนเขาจะมีลาย เสมอกันเหมือนขีด เส้นตรงเลยนะคะเพื่อนสีทำให้ลายผ้าจะเสมอกันมากดูก็จะเป็นลิมิตแล้วก็เป็นเงานะคะใครสนใจนะคะผ้าระยะกษัตริย์นะคะ 2,800 บาทนะคะเพื่อนๆ ไม่มีลดเลยเหรอ นะคะ2,800สวยๆสวยๆเลยนะคะดูนะคะ เนี่ยสัญลักษณ์ เขาใช้ตีนเป็นปีกนกใช่ไหม ระยะกษัตริย์ เอ้ยสวยจริงๆเพื่อนๆนะคะเป็นลายผ้าเคมี เป็น ทอมือเนาะหนูเนาะ
ได้ค่ะ เป็นกี่โบราณจ้ะ
กี่โบราณทอมือนะคะ
ทอสอดริมสวยงาม
สอดริมสวยงามเลยนะเพื่อน สอดริมสองข้างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สอดริมสวยงามเลยนะเพื่อนอันนี้ผ้าระยะกษัตริย์นะคะสวยจริงๆนะคะ แต่ของบ้านสวายเขาสวยทุกผืนแหละคือผ้าสวยทุกร้านนะคะแต่เวลาเราจะเลือกอันไหน นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ตะวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ้าหัวหน้ามาทำอะไรคะนี่
น่ามาเดินดูตลาดค่ะ
มาเรียนในตลาด
<laughs> มาเดินดูตลาดวันนี้คึกคักอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
มีอะไรสัมภาษณ์พี่ตะวันไหมวันนี้
อ๋อยังเลยค่ะวันนี้เสียงไม่ค่อยสวยค่ะเดี๋ยว
เสียงไม่ค่อยสวยนะคะ
ไปกับคาราโอเกะหมด
ไปขับคาราโอเกะนะคะสนุกนะคะก็อันนี้
ก็ ตลาดก็มีทุกวันเสาร์นะคะก็ช่วงนี้ก็มีเห็นมีลายใหม่ๆเยอะค่ะ
ลายอะไรพอที่จะแนะนำไหมคะช่วงนี้
อ่า เมื่อกี้เป็นลายอะไรเนาะที่เป็นลายสายฝนนะคะ
ลายใส่ฝนเหรอคะ
ตรงมุมนู้นค่ะเป็นผ้าโบราณ
เหรอคะ
ค่ะ ก็แล้วก็ลายพระราชทานก็มีนะคะ
ลายสายฝนยังไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ
ในร้านนี้ไม่มี
จะอยู่ตรงร้านผู้ใหญ่ศรีนวลฝั่งนู้นค่ะ
อ๋อค่ะ นะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำไหลค่ะ
อ๋อลายสายฝนอ๋อ
สายฝนค่ะก็จะเป็นริ้วๆจะ อาจจะคล้ายๆโฮแหละแต่ว่ามันจะสั้นกว่าแล้วก็เป็นเหมือนสายฝนเป็นริ้ว
อ๋อค่ะอ้าวได้ลายใหม่แล้วสงสัยเราต้องตามหาผ้าลายสายฝนของคุณศรีนวลใช่ไหม
สวย ค่ะของผู้ใหญ่ศรีนวล
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณหัวหน้ามากค่ะขอบคุณด้วยค่ะ อันนี้ก็ ทำงานอยู่แต่ก่อนอยู่ที่หน่วยจอมพระนะคะก็มาอยู่เมืองนะคะ ตอนนี้นะคะก็ไปนะคะของพี่ศรีนวล เดี๋ยวเราจะไปดูลายสายฝนกับพี่ศรีนวลกันนะคะเพื่อน นะคะ อันนี้ก็ฝั่งนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อน FC นะคะ โอเคมีลายสายฝนมาหรอ เดี๋ยวต้องตามหาลายสายฝนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายตะขอเจ้านะคะสีฟ้าสวยงามเลยนะคะเพื่อน FC ทุกเนี่ย แม่สวัสดีค่ะ ค่ะนี่ก็ผ้าไหมร้านนี้ก็สุดยอดเลยนะคะผ้าไหมแม่อุดมนามเวทนะคะ แม่มานะคะเพื่อน FC ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ของคุณแม่อุดมนามเวทนะคะอยู่ล็อกอะไรเนาะ ไม่เห็นล็อก030ของแม่อุดมนามเวทนะคะ นะคะร้านแม่อุดมนามเวทมาใช้บริการกันได้นะคะเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเดินชมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ นะคะก็ชมผ้าไหมสวยๆหลายร้านแล้วก็คุยกับแม่ค้าหลายร้านเลยนะคะแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ในที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ